สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาตอบคอมเมนต์ของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาอาจจะมี เรื่องของสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็เลยจะมา นำนะครับ หลักการที่ ผมใช้นะครับในการฟื้นฟูจิตใจ คิดว่าน่าจะช่วยได้บ้างครับ ก็เลยจะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ หลักการฟื้นฟูจิตใจขั้นแรกก็คือ หนึ่งเราต้องตั้งสติได้ก่อนครับ ช่วงที่เราเป็นเนี่ยหรือว่าช่วงเรามีความทุกข์มากๆเนี่ยมันจะ สติเรามันจะหลุดไปเลย มันจะว้าวุ่นอ่ะ ว้าวุ่นวุ่นวายสับสนก็ ค่อยๆ ครับให้มันสงบลงตั้งสติได้โดยการที่อาจจะ เพื่อใช้หน้าการนั่งหลับตาได้ครับนั่งหลับตา แล้วก็ให้มันนิ่งพยายามมันนิ่งนิ่ง นั่งบ่อยๆครับนั่งสมาธินั่นแหละนะครับ ทำบ่อยมันจะเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้น จะรู้สึกว่าจะนิ่งมากขึ้นครับ ทำให้เราตั้งสติได้ครับ ตั้งสติได้ก่อนครับขั้นแรกครับ ขั้นที่2คือพอตั้งสติได้ปุ๊บก็ ยอมรับความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้เป็นยังไง มันมีสภาพยังไงมันป่วยแล้วก็ ปล่อยให้มันป่วยไปครับแล้วก็แค่ยอมรับกับมันครับว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ เรารับความจริงในปัจจุบันขณะตอนนี้ว่าเราเป็นยังไงอยู่เจออะไรอยู่ครับ อยู่กับปัจจุบันนี่เองครับ3นะครับ ขั้นที่3คือให้เรา มองอดีตที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ มองอดีตไม่ใช่ว่าเพื่อเรานั้นจะฟ้องผิดตัวเอง เรามองเพื่อจะ รู้กับมัน ครับและหาแนวทางแก้ไขอาจจะรู้สึกว่า ถ้าป่วยว่าอาหารก็ปรับอาหารนะครับ ป่วยว่าเรื่องไหนเรื่องความเครียดก็พยายามนั่งมองปัญหาก็ค่อยๆจัดการกับมันทุกเรื่องครับ มองอดีตที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงแก้ไขครับแล้วก็ขั้นที่4นะครับ ขั้นที่4คือขั้นที่ให้เราพยายามเก็บเกี่ยวความสุข เล็กน้อยต่างๆครับเจออะไรเจอหมาเจอแมวรู้สึกมีหน้าขำแล้วก็ขำเก็บเกี่ยว หรือว่าความสำเร็จเล็กน้อยเช่น เราจะเพิ่ง เริ่มยืนแค่ยืนได้ทรงตัวได้ก็ให้ยิ้มกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก่งแล้วครับ ว่าตอนแรกจะอาจจะยืนไม่ได้เลยก็ พอเริ่มทำได้ปุ๊บอะไรนิดหน่อยที่มันขึ้นหน้ามากขึ้นก็ ให้รู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จครับที่มัน เราจะดีใจกับมันครับเก็บความสุขเล็กน้อยเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ครับอันที่5นะครับอันที่5ก็ ให้เราพยายามนั่งผมทำทุกวันนะครับนั่งมองตัวเองในกระจก แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ให้ยิ้ม ยิ้มกับตัวเองแล้วบอกว่าฉันรักเธอฉันรักนายฉันรักนายฉันรักนายผมพูดอย่างนี้ทุกวันเลยครับ พูดเองว่าฉันรักนายฉันรักนายครับ เราเพิ่มพลังการใจเราเพิ่มพลังของใจแล้วว่าทำให้เรานั้นสามารถมีพลังในการต่อสู้มากขึ้นครับ ก็อันที่5ครับ พยายามสนใจแค่ตัวเองเท่านั้นครับอย่าสนใจคนอื่นครับ อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นใครก็ตามครับเราแค่สนใจแค่ ตัวเราเท่านั้นครับว่า เรานั้นสนใจที่ตัวเราอย่ามองคนอื่นว่าเขาร่างกายดีกว่าเรา เราอาจจะมองเพื่อให้เป็นพลังการที่เราจะสู้ต่อหรือว่า ให้เราอย่ามองแบบเป็นแง่ลบครับมอง เพื่อเป็นพลังมาสู้ต่อเราครับอย่าไปเทียบคนอื่น แม้กระทั่งคนป่วยด้วยกันเนาะ ก็ทำให้เรานั้นมีพลังในการสู้ต่อไปครับ สุดท้ายครับขั้นที่7คือจงมีความหวังแล้วก็ จะมีความหวังอยู่เสมอว่าเราจะต้องเชื่อว่าบอกตัวเองว่าฉันจะต้องหายดี เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ครับ จงมีความหวังแต่ไม่คาดหวังครับ มีความหวังคือมีเป้าหมายว่าเราจะอยากได้ยังไงครับก็ แล้วก็พยายามทำวิธี ทำให้มันสิ่งที่มันจับต้องได้อาหารหรือว่าทำกายภาพทำสิ่งใดๆก็ตามครับ เราเชื่อว่าฉันหายดีทำไปต้องมีความหวัง เพราะว่าคนเราถ้าเราไม่มีความหวังแล้วนะครับจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นี่เป็นหลักคร่าวๆนะที่แนะนำคิดว่าน่าจะช่วยได้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ดีขึ้นเร็วๆนะครับหายดีสู้กันต่อไปนะครับพวกเราชาวเป็นคนที่เป็นสโตรกแบบพวกเรานะครับ เราเชื่อว่าทุกคนหายดีแน่นอนครับสวัสดีครับ